เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบทดสอบนี้เราจะใช้โปรแกรมระบบแจ้งเตือนปลุกตอนเช้านะคะ เงื่อนไขก็คือถ้าแสงมีค่ามากกว่า 30 ให้ส่งเสียงแจ้งเตือนจนกว่าจะกดสวิตช์1นะคะ เพื่อปิดเสียง อันนี้คือแบบทดสอบนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็ไปที่โปรแกรม KidBright นะคะ ก็เราเรียนเรื่อง loop นะคะ จะสังเกตว่าตัวโปรแกรมของเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ แบบนี้ เราก็ใส่เงื่อนไขก่อนนะคะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าแสงมากกว่า 30 ก็ไปที่ logic if ก่อน ใส่ตรง setup นะคะ ถ้าแสงมากกว่า 30 ก็ใส่ตรง math แล้วก็ใส่ logic นะคะ โทษที ก็บอกว่าเซนเซอร์แสง แสงมากกว่า 30 ก็ใส่ math นี่ลงไป 30 ทำอะไรนะคะ บอกว่าให้ส่งเสียงดังนะคะ เข้าไปที่ Music แล้วก็เลือกแบบนี้ ตามเงื่อนไขนี้นะคะ เงื่อนไขคือถ้าแสงมีค่ามากกว่า 30 ให้ส่งเสียงแจ้งเตือนจนกว่าจะกดสวิตช์1นะคะ เราก็ไปที่ loop นะคะ แล้วก็ไปที่ repeat while ใส่ในคำสั่ง loop นี้ เพราะเราจะใส่คู่กัน กดสวิตช์1 เซนเซอร์ แล้วก็ loop break out แบบนี้นะคะทีนี้เราลองมาดูกันนะคะ ลองโค้ดดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
เมื่อโค้ดโปรแกรมแล้วนะคะ ผลที่ตามมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้ากดสวิตช์1เสียงก็จะหาย นี่นะคะ เสียงก็จะหาย ก็จะหยุด นี่รันโปรแกรมอีกรอบ นี้นะคะ นี่คือรันโปรแกรมพอเซฟ แบบนี้นะคะ